สวัสดีค่ะพี่น้องสำบายดีบ่จ้าจ้ามื้อนี้สิมากินทุเรียนอีกแล้ว พี่น้องจ้าเมืองเมืองจานทุเรียนข่อยเป็นตาแซ่บบ่ ทุเรียนหมอนทองจากระยองจ้า ค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่ มามามากินด้วยกันค่ะ ค่ะก่อนสิกินทุเรียนกะสิบอกให้ฟังว่าตอนนี้เมืองออกแลนด์นิวซีแลนด์อยู่ในขั้นตอนของล็อกดาวน์ค่ะก็สิมีหลายเมืองอยู่ค่ะ ที่เขาเจ้าตรวจเจอโควิดเนาะค่ะมื้อนี้ก็มีตรวจได้ ในทั่วประเทศแปดสิบสี่คนค่ะพี่น้องเพิ่นก็ล็อกดาวน์อ่าบ่รู้ว่าสิสถานการณ์สิเป็นจังไดต่อไปอีกรออีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะค่ะเขาเจ้าก็อ่าเร่งตรวจแล้วก็หาผู้ติดเชื้อเพิ่มเนาะรายใหม่เพิ่มเรื่อยๆค่ะ ค่ะจังไดก็ให้ทุกท่านดูแลสุขภาพเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิมากินทุเรียนค่ะพี่น้องกินทุเรียนอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรกินทุเรียนแก้เหงาแก้เซ็งเนาะ ค่ะพี่น้องจ้าข่อยมักทุเรียนข่อยก็ ตุนไว้แต่กินนี่แหละค่ะหลายๆเมืองเมือง นี่ เป็นไงเนื้อเนื้อสวยปะ พี่น้องจ้าดูดูดู กรอบกรอบนอกนุ่มใน เนื้อสวยๆเราจะมากินกันวันนี้ ค่ะใครชอบทุเรียนฝากกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อ๋อขอบคุณแฟนคลับที่กดซับให้นะคะ ขอบคุณค่ะ กดซับกดโป้งให้ พี่น้องจ้าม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 ากินด้วยกันมากินด้วยกันมันน่าอร่อยแท้มันน่าอร่อยแท้ ปอกออกก่อนพี่น้อง ปอกโชว์พี่น้องก่อน นี่เป็นยังไงเป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องจ้า อืม สุดยอด อืม อืมแซ่บ พี่น้องจ้า ช่วงโควิดนี่เพิ่นกับ เพิ่นก็ให้เงินอยู่ค่ะรัฐบาลน่ะ รู้ว่าว่าเพิ่นให้เท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเมืองไทยเพิ่นให้ประมาณเท่าไหร่ เดือนละห้าพันบ่ นู่นนี่เพิ่นให้เท่ากับเงินเดือนเฮาเลยค่ะ บ่เท่ากับสูสีค่ะ สมมุติว่าเฮาเงินเดือนหนึ่งหมื่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ให้หนึ่งหมื่นล่ะค่ะพี่น้อง ดีดี อืม ดีตรงที่ว่าได้อยู่กับครอบครัว บ่ดีตรงที่มีโควิดหรอกค่ะพี่น้อง ดีตรงที่ว่ามันมีโอกาสได้อยู่กับครอบครัวค่ะเราก็ได้เงินพร้อม แต่ความรู้สึกมันก็เครียดค่ะพี่น้อง มันเครียดว่าอนาคตสิเป็นจั่งใดน้อ สิเดินทางไปหาญาติได้บ่น้อจะกลับเมืองไทยได้บ่น้อ เศรษฐกิจจะกลับมาเป็นอีกคือเก่าได้ได้บ่น้อคิดไป ต่างๆนานา พี่น้องจ๋าหวานๆแซ่บๆ น้องจ๋ามันแซ่บ หยุดเป่าบ่ได้ หยุดไม่ได้อร่อยกินหยุดไม่ได้ อืม อันนี้ในค่อนข้างใหญ่ค่ะพี่น้อง บางอันมันก็เม็ดเล็ก โอ้ร่วงขอโทษขออภัย อืมเนาะ อืม เบิ่งเนื้อค่ะพี่น้องเบิ่งเนื้อเบิ่งเนื้อ น้ำบ่ อืมอร่อยแซ่บ อืม ข้อยมักทุเรียนข้อยกินซุมื้อก็ได้ค่ะพี่น้อง น้องจ๋า กินนมมัน อยู่บ่ได้ อืม อืม เฮ้ย พี่น้องจ๋า ก็ ถึงเวลาอันสมควรเนาะค่ะเนาะ จังใดก็ขอขอบคุณหลายๆที่รับชมค่ะ เดี๋ยวก็สิไปกินต่อไปอีกอยู่ค่ะ จังใดก็ เอ่อมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆ อ่าแฟนคลับที่กดติดตามให้เนาะค่ะเนาะค่ะขอจะขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขค่ะ แล้วก็รักษาสุขภาพเนาะค่ะเนาะ อ่าออกไปข้างนอกอย่าลืมใส่หน้ากากอย่าลืมไปฉีดวัคซีนเนาะค่ะเนาะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย